ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Talk วันนี้กลับมาอีกแล้ว แต่ทีนี้จะไม่เป็นการอ่าเรียกว่าไงจะไม่เป็นการบอกชุดใหม่
ฮะ
spoil ชุดใหม่ล่วงหน้า แต่จะเป็นสิ่งที่เข้ามาในล่าสุดครับผม เนื่องจากมีการทำหมันมาเป็นที่เรียบร้อยของ Vanguard เวอร์ชันภาษาไทยแล้ว
<laughs> ทำหมันเลยทีเดียว
<laughs> ก็ก็คือกฎของอ่า
Clan Fight ครับ
Clan Fight นะครับผม
แล้วกด Extreme
อ่าใช่ แต่ว่ามาพูดถึง Clan Fight ก่อนดีกว่า Clan Fight คืออะไรครับน้องซัน
Clan Fight นะครับก็คือว่าเป็นกฎที่ว่าบังคับการใส่การ์ดใน deck เนี่ยจะต้องเป็นการ์ด clan เดียวกันทั้งหมดเลย
อ่า ก็คือจะมี clan Royal Paladin ก็ต้องเป็น Royal Paladin หมด
อ่าฮะ
อ่ะ Shadow เป็น
ใช่
Shadow หมด อ่า Gold ก็เป็นโกหมดเนาะ
ประมาณนั้น
แต่ว่าทีนี้เจ้ากฎเนี่ยเพิ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ โดยไอ้กฎเนี้ยออกมาจริงๆ ถามว่าถ้าของญี่ปุ่นมันจะออกมาหลังประมาณอาบิทออก
อ่า
แต่ทีนี้เขากลัวเป็นมันเป็น meta ไงเซ็งอาบิทจะเป็น
ใช่
meta เขาเลยอ่าจัด
ประกาศก่อนเลย
ประกาศประกาศทำหมัน
ซีนตัดหน้า
<laughs> ประกาศทำหมันทำหมันก่อนเลย โอเคครับผมในกฎ Clan Fight อ่าอย่างอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับผมก็คืออ่ะสมมุติผมมีอย่างนี้แล้วกันเนาะเป็น Royal Paladin เป็น
อ่า
Sanctuary Guard Dragon ผมถ้าใน deck ผมจะไปใส่ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่พูดถึง skill Lord นะ skill Lord เข้าใจว่าตีไปได้แล้วแต่ถ้าใน
อ่าฮะ
deck ผมจะไปใส่อ่าอันเฟดอันอันเฟดตู้เย็นชื่ออะไรวะอันเฟด
ใช่
Monarch Sanctuary โอเคโอเค
โมนาด
อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้
ใส่ไม่ได้
อ่ะอย่างอย่างเช่นน้องน้องซันเดี๋ยวมี clan อื่นไหมอย่างอธิบายอย่างอ่ะหรือจะไปใส่
อ่ะ
Shadow เป็นจะใส่ Shadow ด้วยก็ตาม ก็ทำให้ใส่ไม่ได้นะครับผม
ครับผม
อันนี้คืออันนี้คือในกฎ Clan Fight แต่ในกฎ
ใช่
Clan Fight ก็จะมีช่องว่างสำหรับของที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับผมก็
ครับ
อย่างเช่นเจ้าเอ่อเป็นตัวอะไรก่อนดีนะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าในเราเรียงเราตอนนี้เออลืมบอกไปเราอ้างอิงจากเอ่อทางบล็อก
ไทยแวนการ์ดครับ
ไทยแวนการ์ดคลับนะครับผมก็จะอ่าตัวไหนเอ่ยตัวที่อ๋อนี่
หากการ์ดใบไหนมีความสามารถระบุว่าการ์ดนี้เป็น clan จุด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 
อ่าเออคือจะมีจริงๆอ่ะถ้าของไทยตอนนี้ก็มีแค่สองใบนั่นแหละ ก็คือมีตอนนี้เอาจริงๆก็คือมี Buster Blade Spirit
ครับ
กับ Buster Dark Spirit ที่ออกมาตอนปลายภาคสองก็อย่างเช่นอ่ะอ่าเดี๋ยวเอา
ใช่
Buster Blade กับ Buster Dark ก่อนดีเนาะโอเคอ่ะคู่นี้นะครับผมก็สองตัวนี้จะมีเทคที่บอกว่ามันมันถือตัวมันถือว่าเป็น
อ่าฮะ
clan
โกพาลา ดิน
Gold Paladin ด้วย ก็คือมันจะไปเอาไปใส่รวมกับ deck ของ Gold Paladin ได้นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เอาง่ายๆคือมันก็ยังมันมันแบบเออมันเป็นทั้งมันเป็น sub clan อะเนาะมันเหมือนเป็น
ใช่ใช่
sub clan ก็คือไอ้ตัวเนี้ยอยู่ Shadow อ่ะรู้ไอ้นี่อยู่ Royal อ่ะรู้ แต่ว่ามี skill sub clan ตัวเองบอกเราอยู่โกได้ด้วยนะอ่ะประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ก็คือ Gold Paladin
ก็คือ สามารถเอาไปใส่ได้นั่นแหละ
ใช่ก็อย่างตัวเนี้ยอันเฟดเป็น Gold Paladin ใช่ไหมก็สามารถมีสองเจ้าตัวนี้บัตดาหรือบัตเบดก็ได้อยู่ใน deck ได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็
ต่อมา
ต่อมาอ่ะอันนี้ขอเข้าใจเนาะอันนี้ขอเก็บไปก่อน
ครับ
ต่อมาเป็นตัวอ่าน่าจะเป็นมาเจตตี้
ครับแครอยอนพาลาดิน
มาเจตตี้รู้อยู่แล้วครับมาเจตตี้เป็นการรวมร่างถ้าในหนังก็เป็นการรวมร่างระหว่างอ่า Shadow Paladin ก็คือ Blaster Dark
ครับกับ
กับอ่า
รอยัลพาลาดิน
Royal Paladin ก็คือ Blaster Blade มาเจตตี้คือครึ่งหนึ่งของทั้งสองอันเนาะอันนี้ตามในหนังในหนังเขาว่าไว้อย่างนั้น
ใช่ ครับ
แต่ว่ามาเจตตี้ก็จะได้รับข้อยกเว้นในกฎเรื่อง Clan Fight ครับคือ
ครับผม
การที่จะใส่ deck การที่จะใส่การ์ดชา clan Shadow Paladin ใน deck Royal Paladin นั้นนะครับ
ใส่ได้แค่บัตเตอร์ดาร์กสี่ใบ
ก็ ใส่ได้แค่ Blaster Dark และใน deck ต้องมีมาเจตตี้
อ่าฮะ
ใน deck ใน deck คือใน deck ต้องมีเจ้าเจ้ามาเจตตี้ถ้าไม่ใช่ถ้าสมมติเป็น deck แซง แซงการ์ด อย่างเงี้ย แต่เราไปใส่ Shadow Paladin ที่เราไปใส่ Blaster Dark เงี้ยก็ไม่ได้ ต้องนะต้องเป็นมาเจตตี้ ใช่ไหมในทางของบล็อกเขาเขียนไว้เนาะ
เอ่อมันจะไม่มีเนาะ
มีมีมี Royal Paladin สามารถใส่การ์ดที่ชื่อ Buster Dark Spirit ได้ใน deck ไม่เกิน ไม่เกินสี่ใบครับ
อ่าฮะ
มีมีอยู่ตรงข้อที่สี่นะครับผม
อ๋อ
ในในช่วงที่สี่นะครับผมก็เท่ากับว่าเขาก็คือเขาคือบังคับให้ใส่ตัวนี้เลยแหละแต่จริงๆ ใส่เป็นสายอื่นก็ได้แต่ว่าคงไม่มีใครใส่ทะลึ่งเอาสายเนี้ยไปเล่น
อืมมันเล่นไม่ได้อ่ะ
ใช่ก็คือต้อง
ก็ต้องใส่กับมาเจตี้อยู่ดี
ก็ต้องใส่กับมาเจตี้อยู่ดีครับก็คือเขาแค่บังคับให้แค่นี้จริงๆให้แค่สี่ใบก็ให้ให้ตัวเดียวอ่ะแต่ให้ไม่เกินสี่ใบด้วย ก็คือ Blaster Dark แค่นั้นเองเพื่อมาเล่นกับมาเจตตี้แค่นั้นเองคือตอนนี้มันเล่นด้วยกันอยู่แล้วมันไอตัวนี้ถามว่าเล่นได้ไหมถ้าสมมติเรามีมาเจตอยู่ใน
ใช่ครับ
deck แล้วมีนี้ก็ก็เล่นได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่
ครับผม
จริงๆก็ต้องมีมาเจตตี้แหละไม่รู้จะเอาใส่ไปทำไมใส่ไว้เฉยๆหรืออะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
ใครจะไปใส่รีเวนเจอร์ตัวอื่นนั้นตัวอื่นตัวใดไม่ได้นะครับก็ต้องใส่เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้น
ครับตามกฎ
ต่อมาถึงเรื่อง อ่าโอเมก้า
ครับผม
อ่าเดี๋ยวขอโอเมก้านะครับ
ครับผมโอเมก้าครับ
เจ้าโอเมก้านะครับผมโอเมก้าที่มี skill บอกว่า reverse ทุกใบถือว่าเป็น clan ในสนามถือว่าเป็น
แคลิงโจ๊กเกอร์
clan Link Joker อ่ะไอ้นี่ก็เป็นข้อยกเว้นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็คืออ่ะเดี๋ยวขอ reverse หน่อยแต่ตระกูล
ครับ
reverse ไม่ว่าจะ rebirth จะ reverse อะไรก็ตามนะครับผม ก็ จะถูก ละเว้น อ่ะ พอเอาไม่ใช่ครับนี่เลจิ้ง
อ๋อ
โอเค
เกินเกินเกิน
ก็ อ่าตระกูลของโอเมก้า
ครับ
ก็จะยังเป็นตัวสามารถควบคุม rebirth reverse อะไรพวกเนี้ยได้อยู่อย่างเช่นเคยสามารถอันนี้ใส่ได้เพราะว่ามันบอกว่าทุกตัวเป็น clan Link Joker เนาะในสนามทุกตัวถือเป็น clan Link Joker
ใช่ครับตาม ตามเทคของมันนะครับก็จะนับว่าเป็นแคลิงโจ๊กเกอร์
ใช่ ก็อันนี้จริงอ่าเรียกว่าไงอ่ะอันนี้มันจะทำให้ตัวอื่นเกิด sub clan
ใช่ครับ
คล้ายๆคล้ายๆตัว
คล้ายๆบัตไอ้พวก
บัตเดบัตเบกบัตดาร์ก
อ่ะฮะ
แต่ว่าทีเนี้ยไอ้เทคเทคบัตเบดบัตดาร์กคือมันอยู่กับตัวของมัน
ใช่แต่อันนี้
แต่อันเนี้ย sub clan มันอยู่กับตัวหลัก
ตัวหลัก
ใช่ครับผม ก็เลยเป็นข้อ
ข้อยกเว้น
ยกเว้นสำหรับการใช้ โอเมก้านะก็จะมีสามข้อยกเว้นนี่ก็คือเรื่องบัตเบดบัตดาร์กเนาะเอาเรียกง่ายๆแล้วกันเรื่อง
ครับ บัตเบดบาดาร์สปิริตบัตเบดบาดาร์ธรรมดา
บัต บัตเบดบัต บัตเบดธรรมดาที่เล่นกับมาเจตตี้แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของโอเมก้ากาดิออสที่เล่นกับรีเวิร์สกับรีเบิร์สอ่า
ครับ ใช่
ประมาณประมาณนี้ครับเรื่องของ Clan Fight แต่ถ้าสมมติอ่ะสมมติเราทะลึ่งอ่ะทะลึ่งแบบ
ประมาณนี้แหละ
ขอเก็บตรงนี้ก่อน เราอาจที่อยากเล่นโอเมก้ากับมาเจตตี้จังเลย Clan Fight ออกทำไม่ได้นะครับไม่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 ได้โดยสิ้นเชิงเลยแหละ
ก็ไม่ได้
หรือด้วย unlock ด้วยอ่ะมีล็อกแล้วมี unlock ด้วย อย่างนี้ก็ทำไม่ได้นะครับผมโอเคเข้าใจกันเอาเป็นนั้นว่าเข้าใจเนาะวิธีการใช้
ก็ไม่ได้
เรียกว่าไงวิธีการ Clan Fight กฎใหม่
กติกา Clan Fight
กติกา Clan Fight ที่เกิดขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของ Extreme ครับผม
ครับ
Extreme เราก็ปั่นจักรยานแล้วก็ขึ้นเนินกันครับไม่ใช่โอเคมา
ไม่ใช่
Extreme นะครับผมกฎเป็นกฎ Extreme Fight อ่า
ครับผม
Extreme นะครับในทาง
กฎก็คือฮะ
อ่าในทางในนี้เขียนไว้ว่า
ใส่การ์ดได้ทุกใบทุก clan ใน deck โดยไม่มีกฎข้อห้ามใดทั้งสิ้น
อ่าโอเคแล้วก็อันที่สองคือ
Ban List และ Restrict จะไม่มีผลกับกฎนี้ทำให้สามารถใช้การ์ดได้ทุกใบ
อ่าที่อยู่ที่เออเคยออกมาได้ทุกใบ
ใช่
ก็อย่างเช่นอ่ะสมมติ Descendant ถูก restrict ไว้สี่ใบเนาะ
ครับ
ไอ้ restrict ไว้สองใบเออแต่พอเราเล่นกฎ
Restrict ไว้สองใบ
Extreme เราอาจจะใส่ Descendant สี่ใบก็ไม่ผิด
ใช่ครับ
แล้วก็หรือว่าอย่างตัวคอนโลที่ตอนนี้โดน restrict ห้ามเป็นตัวเริ่มถ้าเราจะใส่เป็นตัวเริ่มก็ไม่ผิดโอเค
ไม่ผิดบักเกาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมก็ อ่าแต่ว่าจริงๆการการเล่นไอ้เจ้า Extreme เนี่ย มันมีมันจะมีเทคที่ค่อนข้างเรียกมันเรียกว่าเล่นยากแล้วกันเนาะอันนี้เราบอกเป็น
อ่าฮะ
trick แล้วกันว่ามันยากยังไงครับผมก็อย่างเช่นเจ้า skill ของมี
อ่ะ
อ่ะเจ้า skill ของจากอ่า Shadow Paladin จาก เอฟ ซี ศูนย์สอง เปโตตัวนี้นะครับผม
ครับ
ก็ที่มี text ล่าง text text เอ่อตอนมัน ride เข้าสู่ช่อง Vanguard ที่บอกว่า Counter Blast หนึ่งใน
คอร์บาสหนึ่ง
clan อาการ์ดที่ติดชื่อ Revenger
รีเวนเจอร์
ไอ้คำว่าการ์ดที่ติดชื่อนู้นชื่อนี้ให้ Counter Blast หรือให้ Soul Blast หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่าคอร์ต้องจ่ายให้ตรงนะครับ
ใช่ครับผมคือ
ให้ตรงเงื่อนไข
คืออ่ะ Extreme จริง Extreme จริงแต่ว่า dam เราเป็นอย่างเงี้ย dam เราเป็น Monarch อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ Revenger
อ่าฮะ
ถามว่าไอพรตัวนี้ ride ลงมาจะใช้ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่า
ใช่เพราะว่ามันไม่ตรงเงื่อนไข
มันไม่ตรงเงื่อนไขครับผม Extreme ออกมาเพื่อมันจะมีเอาเอาบอกเลยกันว่ามันจะมี clan ที่เล่นได้ที่ชื่อคล้ายๆกันก็คือวิดดำกับวิดขาววิดดำคืออะไรวิดขาวคืออะไรวิดดำคือ Shadow Paladin วิดขาวคือ Genesis
อ่าฮะ
อันนี้ชื่อแม่มดเหมือนกัน
แม่มด
แม่มดหรือวิสที่มันออกมาก็คือชื่อมันเหมือนกันอะเอาง่ายๆมันสะกดเหมือนกันเลยทำให้มันเล่นได้แค่นั้นเองแล้วก็มีอย่างอื่นที่คนจะเอาไปผสมเนาะแล้วแต่อย่างซิงอาบิสก็ถ้าในกฎ
ครับผม
Extreme ซิงอาบิสเล่นไหมก็เล่นได้
ก็เล่นได้ แต่ถ้า Clan Fight เล่นไม่ได้
เออ ถ้าถ้าถ้ากดโดนต้องก็คือต้องศึกษาครับว่าในงานแข่งครั้งไหนใช้ Clan Fight หรืองานแข่งแข่งครั้งไหนใช้ Extreme Fight Extreme Fight เออโอเค
Extreme อ่าฮะ
ก็เป็นประเด็นไปแล้วอย่างเช่นตัวอื่นอย่างอ่า Raging Form ขอ Raging Form หน่อยอ่า
อ่ะ
Raging Form ปุ๊บสมมุติเรา ride เป็น Raging Form แล้วเราก็ลงตัวสมมุติจะมาเตรียมกินสามตัวอย่างนี้ ถามว่า Raging Form จะสามารถลุกได้ไหม เพราะว่าลุกไม่ได้ เพราะว่ามี Revenger ให้กินแค่ตัวเดียว
ใช่ครับ
แต่มันไอสองตัวนี้มันไม่ใช่ Revenger
แต่มันไม่ใช่ Revenger มันไม่ตรงเงื่อนไขกินไม่ได้อีก
ก็กินไม่ได้ มันไม่ตรงเงื่อนไขก็คือ จริงๆมันก็มีความยากในรูปแบบของมันเนาะ
ใช่ฮะ
ในการเล่น Extreme นะครับผมก็ถามว่าจบหรือยัง น่าจะจบแล้ว วันนี้เป็นคลิปสั้นๆเรื่องของ
สั้น
Clan Fight กับ Extreme Fight นะครับผม
ๆครับผม
ก็กฎนี้ถ้าคลิปนี้ออกอ่ะมันเริ่มใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วพอคลิปนี้เราทำหลังจากวันที่หนึ่งออกนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ อ่าเรียกว่าไงดีก็ศึกษากฎกันให้ดีๆครับ เราเป็นแค่อ่านำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังต่อสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะ
เฉย
ก็ถ้าไม่เข้าใจรายละเอียดยังไงก็ แชทอ่าแชทถามเข้ามาหรือคอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวผมอ่านแล้วผมจะเข้าไปตอบให้แล้วกัน ถ้าผม
ๆครับ
รู้ปัญหาอะไรยังไงก็ ต้องบอกก่อนว่า เรียกว่าไงดีก็ต้องบอกก่อนว่า ถามเขาทำไมเขาต้องออกกฎอย่างนี้ เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับ มันมีบาง clan ที่มันผสมกันแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลย
มันจะเป็น meta เก่งเกินไป
มันจะเป็นเมมันจะเป็นมันจะเก่งเกินไปแล้วญี่ปุ่นเขาก็ลองมาแล้วแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่คิดกฎ พวกนี้ออกมาหรอก
อ่าฮะ
แล้วก็ Extreme ถือว่าเป็นการยืดหยุ่น มากๆสำหรับในการเล่นบางทีแต่ว่าไอตัว
ใช่
text การ์ดนั่นแหละที่มันไม่ยืดหยุ่นเพราะมันกำหนดมาแต่ละตัวเป็นยังไงอย่างนั้นก็ไม่อยากให้เหมือนต้องไปแก้เทคเหมือนอย่างอื่นเนาะการ์ดชนิดอื่นต้องมานั่งแก้เทคกัน
ใช่ฮะ แก้เทคก็มันจะยุ่งยากกว่าเดิมอีก
ที่ ใช่ครับ อันนี้ดีแล้ว ก็เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมของไทย
ครับ
ครับแต่ก็ถามว่าที่เหลือเก่งไหมก็เก่งอ่ะทุกวันนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่น ไอการ์ดชุดอย่างอ่าซิงเซเวอร์ดากอน
อืม
อ่าหรืออ่าอ่าอาบิสก็
อ่าฮะ
ยังมีคนเล่นอยู่ยังแพงอยู่เลย
ใช่
ตัว deck ยังแพงอยู่เลยครับผมก็เนี่ยขนาด Raging Form ยัง หลายตังค์เลยเนาะ Raging Form จะมาเล่นกับอาบิสนี่ลุกได้สามสี่ครั้งเลยทีเดียว
อืม เก่งมาก
ใช่ครับผมก็ยังไงก็จบแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe ครับผมแล้วฝากเพจเล่า Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมและช่องเรา TRAP Channel นะครับผมก็จะมีคลิป talk คุยกันเรื่อยเปื่อยของเราสองคน
<laughs>
มาเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามชม แล้วก็ในคลิป talk ก็จะเป็นมี spoil ของใหม่อย่างที่เคยเห็นไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้คือของมันคือของมันยังไม่ใกล้เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเรามาทำให้ดูอีกแน่นอน
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้เราอาจจะคุยเรื่องอื่นๆไปบ้างครับผมผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะ
ครับ
โอเค ยังไงก็สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้นห้าผมผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ